สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับผมมื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายตลาดนัด อำเภอศรีบุญเรืองนะครับเด้อจังหวัดหนองบัวลำพูครับผมเปิดทุกวันอังคารครับผม นะครับผม บรรยากาศนะครับเด้อหัวควายกันหลายครับ ทางคันนี้เพิ่นก็เพิ่งมาฮอดตอนนี้แหละครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สิบห้ากรกฎาคมครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเด้อ นี่ครับผมวันที่เพิ่นมัดไว้นี่ก็คือของเวียดนามเบิดนะครับนี่ นี่ครับผมเวียดนามเพิ่นสั่งไปแล้วครับฉีดสเปรย์นะครับเด้อ นี่ครับผม บรรยากาศเปิดทุกวันอังคารครับ เห็นตัวดีมาแน่ครับผมเพิ่นแลนรัดเลยครับ นี่ครับผมเป็นแม่ลูก ไปบ่าวโจจะพาเขาไปชมครับผม นี่นะครับเด้อพอพันธุ์ครับผม นี่ครับพอพ่อพันธุ์ครับผม ซื้อบ้านได้ครับตัวนี้พ่อ
เดอะซันครับ
เจ้าเดือสัน
เจ้าเดอะซัน
ได้จากปีแล้ว
ได้สี่ปีกว่า
สี่ปีกว่าครับผมเอ้ยผมเลยครับผม สูงหลายปานใดครับอาจารย์
ร้อยหกสิบกว่า
ร้อยหกสิบกว่าโอ้โทษครับผม
หมดรถจันเดียวเฟืองแต่ว่า
ร้อยหกสิบกว่าครับเบิ่งเลย นี่ครับผม ตันตันหนึ่งสี่ครับเวียดมักครับก็ต้องถามเลยครับเบิ่งบรรไทย นี่ครับ อาจารย์เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้แสนหนึ่งก็มองเที่ยวกันรุดอายุ
เปิดไปแสนหนึ่งนะครับเนาะเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
สองหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
สองหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับผมอาจารย์สวัสดิ์นะครับเด้อ ไว้เฮาอยู่นี่ครับสีบุเหลืองนี่แหละครับผม ผู้ใดสนใจครับผม นี่ครับมันๆนะครับเด้อนี่ครับผู้ใดสนใจอยากจะได้พ่อพันธุ์ครับผมอนาคตพ่อพันธุ์ครับไปประกวดได้ว่าจากสนามแล้วครับผม ครับเบิ้งควายงามมาเด้อครับเด้อนี่ครับเบิ้งหน้าเบิ้งตา เปิดหลายปานใดครับนี่
เปิดไว้สามสิบสี่ครับ
สามหมื่นสี่พันครับผม
ลงมาสามหมื่นสองพันหากระขายครับ
<laughs> ลงมาสามหมื่นสองพันหาครับผมได้รู้มาจากตัวแล้ว
ลงมาหนึ่งตัวครับ
ตอนนี้มันบ่ครับนี่
ตอนนี้ทับได้หกสิบมือแล้วครับ
หกสิบมือแล้วครับบ่รู้ว่าผ่านบ่ผ่านนะครับเนาะนี่ครับผม นี่ครับผม เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
เก้าแปด
ครับผม
สี่หนึ่งสาม
ครับ
หนึ่งห้าเจ็ดเก้า
ไว้เขาอยู่ซัมซุงนะครับเนาะนะครับผมผู้ใดสนใจนะครับเด้อ ต่อราคาเราก็ได้ครับผสมแล้วครับผสมโตหรือผสมหลอดไว้
โค้มโตครับ
ผมโตได้หกสิบมือแล้วครับผม สองเดือนนะครับเนาะเอาไปรุ่นเอาเด้อครับเด้อ สามหมื่นเท่าไหร่ก็
สามหมื่นเปิดไว้สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่พัน
ครับ
อ่าโอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ นี่ครับผม
ประชาสัมพันธ์
นี่ครับแม่ลูกลูกผู้ลูกแม่
ไป
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ครับผมเปิดไปสองหมื่นห้าเจ้
ไปเบิ่งเฝ้างานทำ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันครับผมแม่ลูกลูกนี่
ห่างเรา ห่างด้วยกันนะครับ
ลูกตัวนี้หรือตัวนี้
ไปเสือ
ตัวนี้ครับ
ครับเบอร์
สอง
โอ้
โทรให้
หมื่นห้า
ตัวนี้
โทรบอก
พัน
แต่เนี่ย
โอ้สูงเท่าไหร่นี่
ประชาสัมพันธ์
ไว้แปดร้อยสี่
สูงประมาณ
เราไม่ได้เรา
คนละครับ
แปดร้อยสี่สิบด้วยครับเด้อนี่ครับผมแม่ลูกลูกแม่
ฟังด้วยกัน นะครับลงหน้าบ้านเราเลยก็ได้รับเปิดตลาดโลกบ้านเรา
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อนี่ครับผม แม่ลูกลูกแม่ครับผม
เราไปเลี้ยงไฟอยู่บ้านเราคนเดียว
นี่อีกคมหนึ่ง
เดี๋ยวครับผม
เอาจะรับฟังนะครับฟังคนมาขาย
เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์เก้าสี่
ฟังอยู่ด้วยตามต้นไม้
ศูนย์เก้าสี่
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าเก้าแปดหกมีสี่คมหมดเลย
ห้า ห้าเก้าแปดหก
ครับ
ผมนี่เปิดไว้สองสองหมื่น
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าแม่ลูกลูกแม่นะครับเนาะ
แม่ลูกลูกแม่
โอเคใส่คมหนึ่งอ่ะ
โอ้ยเรื่องนะกิจการ
นี่คมหนึ่งครับ
เอา
นี่คมหนึ่งใส่ลูกเพิ่น
นี่ลูกลูกตัวแม่
นี่ที่ลูกเพิ่นน่ะ
ครับ
นี่ครับผม
ได้รถที่รอร้านผม
ผมนี่เปิดสองหมื่นเจ็ด
รถที่รอเปิดอยู่กลางนี้
อันนี้ลูกสาว
สาวครับ
นี่ครับผม
สองหมื่นเจ็ดพัน
นี่นะครับเด้อแม่เพิ่น แม่เพิ่นนี่ก็สิสูงร้อยสามสิบ สามสิบกว่าสามห้าสามหกได้ดอกประมาณนี้ครับผม โอ้วางไงดีครับสองหมื่นเท่าไหร่ก็
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดแม่ลูกลูกแม่นี่เบื้องหน้าตาลูกครับผม คันผู้ใดอยากได้แต่ลูกก็โทรมาได้เลยครับเด้อนี่ครับ นี่ครับผม
ผมนี่
เอาก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับวันที่สิบเจ็ดเด้อ
เดี๋ยว นะครับผมสองหมื่นเจ็ดครับผม
อ่าน้ำมัวน้ำข้าวไปขายอยู่
อันนี้สูงประมาณร้อยสี่สิบสองครับเนี่ย
สูงร้อยสี่สิบสอง
เกษตรแปรอยู่
ครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย
อ่า สนามกีฬากลาง
ลูกลูกตัวไหน
ลูกตัวนี้ครับ
นะครับ สนามกีฬากลางวันที่สิบเจ็ดนะครับ
นี่ครับ
แต่ก็ว่าผมจะอยู่สนามมันจอดครับ
นี่ครับ ตัวนี้ลูกเพิ่นเนาะ
ครับเปิดไปสองหมื่นห้าคือกัน
ท่านผู้ว่าครับท่านสจและทีมรัฐอำเภอร่วมกัน
ผมนี่สองหมื่นห้าครับพี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้ควายแม่สูงร้อยสี่สิบสองเนาะ
ครับสถานที่ที่ดูแลเบิ่งน้ำพี่
ครับ
นี่ครับผม
น้องทุกคนนั่นแหละนะครับ
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ
วันที่สิบเจ็ดเนี่ยผมจะไปพูดคือเขามานั่งนี่ก็ได้
มีคมที่หนึ่งคมที่สองคมที่สามอันนี้คือคมที่สามเด้อครับนี่ ทั้งหมดมีสี่คมเนาะครับเนาะ
แต่ต้องเจ้าว่า
ครับสี่
ใส่
นะครับ
คมครับ
คมที่สี่ใช่ไหม
คมที่สี่ครับ
ไอ้
ใส่ลูกเพิ่น มีลูกบ่
มีลูกลูกเมียตัวนึงครับนั่นนะ
นี่เนาะ
ครับลูกตัวเมีย
นี่ครับผมลูกตัวเมียครับผม นับเป็นคมเด้อครับเด้อมีคมหนึ่งคมสองคมสามคมสี่เราเอามาทั้งหมดสี่คม
สี่คมครับ
คมนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
นี่เปิดไปสองหมื่นเจ็ดครับ
เอา
สองหมื่นเจ็ด
เชิญ
แม่ท้องใกล้
พัน
ชวนพี่น้องไปขาย
คลอดแล้ว
ฮะ
แม่ท้องใกล้สิคลอดแล้ว
ครับผมไม่ค่าใช้จ่ายนะครับ
แม่ท้องใกล้จะคลอดแล้ว
ค่าเข้าเขาฟรีนะครับ
นี่ครับผม
แต่ว่าค่าใช้จ่ายได้เสียค่าไป
นี่เด้อครับเด้อ
หูไปยังไงล่ะ
ความสูงก็ประมาณร้อยสามสิบห้าครับผม
แต่ว่ายังไงให้เขา ขอเชิญชวนพี่น้องไปซื้อเด้อ
เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ครับ
ห้าศูนย์เจ็ด
ครับ
ห้าเก้าแปดหกครับ
ไปอยู่ถนนเส้นกลางแล้วครับตอนนี้บ้านพอเลี้ยว
ห้อยยบเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมควายเขาอยู่ขอนแก่นนี่แหละครับผมบ่ไกลหรอก
ซ้ายกันแล่นไปต่ำเลย อยู่ข้างเส้นนั่นล่ะ
ทั้งเบิดเรามาสี่
โอ้บ่มีตัวลงน้ำเลยวะ
สี่โคมครับผมบ่มีบ่พ่อ
ครับมันที่ออกสามแยกบ้านน้อง
บ่ มี
โอ้ยบ่
วงพอดี
แต่เนื้อขายเบิดแล้ว
เตี้ย
ไปพบกันอยู่ไฟแดงนั่นล่ะทางเส้นนี้ที่ว่าได้พึ่งแล่นมาเลย
นี่ครับผม มันมันเด้อครับเด้อนี่ครับผม
ที่ว่าได้พึ่งแล่นไปเสียค่าใบใหญ่แหละแต่ว่าค่าเขาไม่ได้เสียเขาฟรี
อันนี้พ่อเราเอามาเด้อครับแต่ว่าขายเวียดนามแหละครับผม
ครับสถานที่จอดเพิ่งจัดไว้
เวียดนามเอาเบิดแล้วแต่
เวียดนาม
ให้ล่ะ
ลูกมันแต่
มาเบิด
นะครับ
ลูกมันเขาให้เวียดนามสองพัน
ผมก็จะไปเบิ้งอยู่ครับ
บ่ขายเด้อ
บอกเขาว่าขายตัวนี้เขาให้สองพันมันจะเอาสองพันห้าหึ่งไหนเนี่ย
คณะแพทย์ทั้งหลายนี่แหละครับหมอทั้งหลายล่ะเพิ่นไปน้ำเพิ่นด้วย
ครับผม ผมนี่เพิ่นขายเลยนะครับขายเวียดนามครับ
ผู้ว่าก็อยากให้ไปสมทจังหวัดก็
เวียดนามนำแล้ว
สี่หมื่นได้ครับพ่อขาย
อยากให้ไป
สี่สี่
แต่เจ้าของนัดทุกนัด
สี่หมื่นสี่พันครับ
ในจังหวัดหนองบัวลำภูเพิ่นล่ะนะครับ
กว่ามันห่วยมันจะบักกระตูกว่า
แต่เบิ่งพี่น้องซื้อขายกันอยู่ ละนะครับ ครับขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ
ครับพี่น้อง ไว้ถึกหน่อย
บ่บ่ได้ดอกพ่อ ถ้าได้นี่ผมสิจูงไปคอกแรกเลยครับผมเก้าพันเพิ่นให้ผมอยู่ครับ
นี่ครับผมเพิ่นต่อกันอยู่
ขอบคุณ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 อยู่ครับพ่อ
เพิ่นต่อกันอยู่ครับผม เพิ่นให้เก้าพันสองตัวตัวละสี่พันห้าแต่ผู้เจ้าของไปจากได้ตัวละห้าพัน โอ้ซื้อไปซ้อมไว้ไปยังครับนี่พี่น้อง
ง่ายเบิดเลยครับ ขอห้าร้อยครับผม
เอาครับผม
สาขาดเลยแล้ว
เอา นี่ครับแมนตกลงกันแล้วครับผม เก้าพันห้าร้อย <coughs> ไว้ดอนครับ
รู้สึกอะไร
ของพญาจา ของพญาจา ขายเท่าไหร่นะขายไปนี่ ขายอะไรเป็นเด้ โอ้ได้กำไรหลาย นี่ครับผม เอาไปประกวดได้บ่แม่นถ้วยหลายหน่อยใบได้ครับนี่ ในสนามนี่ครับบ่ธรรมดาแต่ละตัว สรุปแล้วก็ต้องออกมาคือเก่าถึงเวลาไว้ ในมาจากตัว นี่ครับผม งัวงามครับเป็นลูกผู้ใดเนี่ย
ตัวลูกตัวนี้เอกสารไม่มีจริงๆ
ไม่มีเอกสาร
เจ้าของเสียชีวิต
ได้ลูกมาจากตัวเลยนะ
ลูกตัวนี้ตัวที่สาม อายุสองเดือน
เปิดเปิดเท่าไหร่นะ
เปิดสี่สิบห้าครับ
เปิดสี่หมื่นห้าครับผมลูกตัวผู้ตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
โอ้ครับพี่น้องครับผมเป็นจะเลี้ยงเด้อครับเรื่องไงพร้อมผมเรื่องไง แม่ลูกลูกตัวเมียเบิ้งลูก เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ห้าสามหนึ่ง
ครับผม ไว้อยู่หนองบัวลำพูเด้อครับเด้อนี่ครับผม
สีบุญเรืองเราเนี่ยครับ
สีบุเรืองโอ้สี่หมื่นเท่าไหร่ก็
สี่หมื่นห้าพันบาท
ต่อรองได้นะครับผม นี่ครับผู้ใดต้องการอยากได้งบไปเลี้ยงเด้อครับเด้อโอ้ยสวรรค์ครับผม ลูกแม่ครับผมเด้อครับผม บ่ต้องโอ้ย อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ขายแล้วครับ
ขายเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ขายตัวนี้ขายสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
สองหมื่นหนึ่งพันโอ้เมียบักไง นี่ครับผมนี่แหละครับงัวงามเด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้ครับผมเอาไปเลี้ยง โทรสอบถามได้เด้อครับเด้อเอามันมันครับผม นี่ครับผม โอ้งามครับครับผมไงครับผม นี่เพื่อกำลังต่อรองกันนะครับ
เราบอกมาเลย
นี่ครับผม
อ่าพันตัดมือในของบริยางเมืองเนาะแล้วมา
บรรยากาศเลยครับเด้อ
แล้วมาแจ้งให้ประชาชนฟังให้
ครับผม
พอว่าคนกันว่าห่างเย้าก็โทษกันว่าห้อยเย้าก็
ลูกซ้ายเบิ่มพันล้านครับผม บอลูกซ้ายเบิ่มพันล้าน
ผู้กวนละครับ
<coughs>
เออว่าห้อยเย้า
สูงเท่าไหร่พอร้อยสี่สิบกว่าเลยเนาะ
ห่างเย้าห้อยเย้าละครับ
ร้อยสี่สิบกว่าพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไว้เศร้าเกียร
เอามากี่ตัวครับ โอ้
เราตั้งห่างวัดกับปีแล้ว
เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันนะครับผม
ถ้าเอาจะตรงว่างๆเลยละ
ลูกชายเบิ่มพันล้านครับผม นี่ด้วยครับเด้อ เบิ้งบันไทยครับผม ผู้ใดสนใจครับผมอยากเอาไปคุ้มฝูง สองหมื่นเจ็ดพันครับผม
ผู้ใดตอนแรกผู้ใดมาขายอยู่นี่ขายว่าขายกล้วยเหมือนกันครับผมว่า
เอาเบอร์โทรศัพท์ไหมพ่อ
มิตรว่าขาดทุนวัดทุกคน
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
หาขามาเจ้าแต่ว่าขาดทุน
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่
แต่มันไม่ขาดทุนผู้เดียว
ห้าห้าสี่ศูนย์
ห้าห้าสี่
เอาไก่
ศูนย์
นะครับ
ศูนย์ครับผมห้าห้าสี่ศูนย์นะครับเนาะ
เอาไก่แล้วแล้วว่าอย่าให้ความคิดดู
งัวอยู่หนองบัวลำพูโน้นสังนี่แหละครับผม
เอาไก่มาถามโว้ย
โอ้ควายควายครับควายอยู่โน้นสังครับผม
ว่าจะซื้อหรอกขายเท่าไหร่มันได้ว่าเท่าไหร่กำไรเบิดแล้วว่า
ลูกเบิ่มพันล้านครับผมเบื้องหน้าเขาเด้อครับเด้อ นี่ครับผม
มันคนละวายเลยมันคนเอาไก่ว่า
ตัวนี้พ่อขายแล้วครับผมเอามันๆเด้อพ่อเด้อ
ครับ ได้ขายมาได้เท่าไหร่กำไรเบิดแล้วพ่อจนว่า
เอา นี่ครับผู้ใดอยากได้แม่มันไปกินน่องครับผม ท้องจักเดือนเลยคุณพ่อ
ไม่ว่าแปดเดือน
นี่ครับผมแม่สาวท้องแรกอีกต่างหาก
นั่น
นี่ครับผม ความสูงกับประมาณร้อยสามสิบห้าสามสิบหกด้วยครับเด้อ นี่ครับผม ผสมยังไว้พ่อรู้บ่
สม บักหยังเนาะผม
ฮะ หลานเก้าเจริญครับผม เปิดไว้เท่าไหร่ก็พอ
เก้าเก้า
สองหมื่นเก้าพี่น้องเอ้ย สองหมื่นเก้าพัน เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่หกห้า
สี่หกห้า
หกเจ็ดหกห้า
หกเจ็ดหกห้า เพราะนั้นนะครับเด้องัวอยู่หนองบัวลำพูทั้งเดือนจำด้วยครับแม่นบ่พ่อ
ครับ
นี่ครับผมเอามาจากตัว
มาตัวเดียว เดียวเดียวตัวเดียว
เหลือตัวเดียวครับผม นี่ครับแม่มัน สองหมื่นเก้า เปลี่ยนกับงัวบ่พอสองตัวหนึ่ง งัวอยู่บ้าน นี่ครับผม หัวเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เอาไปคุ้มฝูงครับเอาไปคุ้มฝูง
ห้องเศร้าเอ็ดห้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันครับผมเบิ่งด้วยนะครับโอ้ยเบิ่งหน้าเบิ่งตา
อืมเงาปันแช
นี่ครับผม
กล้วยมันบ่เงาปานนี้ดอกแฉเงา
ยาวปันเชียเอาเบอร์โทรศัพท์ด้วยจำได้ป่ะนี่
เอาเจอเบอร์โทรศัพท์ในห้องพ่อ
โอ้ยไม่ขายบ่ออกเลยเว้ย
นี่ครับผู้ใดอยากได้พอพัน
เอาจำ
ถ้ามันเป็นกล้วยแม่เพิ่นก็จะว่าสายเพชรอุดรนะครับเด้อใบหูฟ้อนลำนะครับ
เอากล้วยไปกินน้ำทางเลยเด้ออยู่เพื่อกันต้องออกไปละอันนั้นยี่สิบบาท
เราเบิ่งเข้าเดียวพอสิเขียนไว้อยู่ดอกบาดนี่เขียนไว้คนเอาเบิดเบอร์
เขียนเขียนใส่กระดาษนี่แหม่
ขายทั่วเบอร์โทรขายดีไรน่ะ
เขียนใส่กระดาษแล้วแปะไว้ข้างหลังเนี่ยเออใส่เขียนนี่ครับผม
แม่นแม่นสิแปะไว้จังซั่นล่ะพ่อก็สิวางซั่นเอา
นี่เด้อครับเด้อ สองหมื่นหนึ่งพันครับของคุณพ่อพลคนซำสูง ทีมงาน หอยน้อย คนซำสูง
บ่เห็นซ้ำเบอร์ก็ได้
โอ้ย เอา
บ่เขียนไว้ดอกบัดนี้
เบอร์ก็ เบอร์ก็หายากเอาบ่เป็นหยังพ่อก็ตนะ นี่ครับผม นี่เด้อครับเด้อหลายเติบอยู่ครับ หัวควาย ของคุณพ่อบ่ครับผม
บอครับ
ฮะ
ของไผบุเนี่ย
โอ้คืองามแต่ว่า
ตาหักอยู่ เบิ้งซื่อๆที่นี่เจ้าของเราไปได้บุเนี่ย
นี่ครับผม บ่รู้ว่าตัวละเท่าไหร่ครับ คันแซก
สามสิบห้าคนเพิ่นห้อง
ตัวเนี้ย สามหมื่นห้าพัน
บูจักเรา
นี่ครับผม
คนหนุ่มๆอยู่ดอก สามสิบห้าห้อง
นี่ครับผม
ขายก็ได้ขายพอสิบเก้าดอก
แม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่ลูกบอก เพิ่มพุทธ เดี๋ยวสิบ
นี่ครับผมแม่ลูก
แปดกว่า
แม่ลูกลูกแม่ครับผมเบิ่งด้วยขอตันจะเลืองด้วยนะ เบิ่งนี่ครับผม
ได้ญาติก็
ใกล้จะสูงเท่าแม่แล้วเด้ นี่ครับ ลูกแรก นี่ครับผม เอาเบอร์โทรศัพท์นี่ให้
โอ้ยอย่าเอาเถอะ
เตี้ย
มันได้เพิ่นสิบ่ซื้อดอกมันตัวน้อยโพดมันจะขายเพิ่น
นี่ครับผม ถ้าเพิ่นอยากได้เด้
มันสิได้ขายมื้อนี้แหละ
โอ้ได้ขายมื้อนี้โอเคครับมันๆครับผม
กับกับ
นี่ครับผม
การรับโทรศัพท์
บรรยาก <laughs> บรรยากาศเฮาเด้อครับเด้อหัวควายก็หลายอยู่ครับ ถ้าว่าอยากเสร็จที่เวียดนามนะครับผมเวียดนามเพิ่นมาเอาไปเบิด นี่ครับผม สองตัวนี้เราซื้อเราขายครับผม สี่หมื่นสามพัน โอ้เอาไปส่งเพิ่นบ่ครับ นี่ครับผมสี่หมื่นสาม ตัวนี้สี่หมื่นตัวนี้สองหมื่นกว่า ขายเลยดิพ่อ ขายเท่าไหร่น่ะ ฮะ โอ้ขายหมื่นแปดพี่น้องเอ้ย หมื่นแปดว่าซั่น ครับผมบรรยากาศครับผมครึมๆบ่มีแดดเด้อครับเด้อ แดดบ่มีครับผม
เอาละพี่น้องว่าผู้สร้างเด้อ ครับผู้สร้างเด้อมาขายโลละสองร้อยครับ แมนมันคือมันขายถือขายปลา ไปครับขอบคุณครับ
เปิดไว้สามหมื่นครับ
มันขึ้นมาได้บ้านเงินก็ไม่ได้ครับก็เลยไปนอนอยู่กัน
มันบ่
มาแล้วมาได้ห้าเดือนแล้วครับผม
ครับเห็นใจเพิ่นเนี่ยเพราะว่าเพิ่นออกตามเวลาครับพี่เอาอยู่เนาะ
เปิดไว้สามหมื่นนะครับเด้อผู้ใดอยากได้หัวไปเลี้ยงครับเบิ่งเล็บแข้งเล็บขาครับผมเบิ่งหน้าเบิ่งตา
เออ
นี่ครับผม
เวลามันมันจะข้ามมาท่านเห็นใจเพิ่นหรอกครับเพิ่นว่าสู้ให้เฮาก็ได้
นี่ครับผม
ครับเคลื่อนออกบ้านก็ได้ไปจอดตั้งหน้าไว้ ไอ้เพิ่นเคลื่อนเขามาใส่เนี่ยครับพี่น้องเขาก็สิได้
เปิดไว้สามหมื่นนะครับเด้อ นี่ครับผม
ได้รับเงินน่ะนะ อีกแนวนึง ครับว่าเคยไปถือว่าเพิ่นบ่ใจเด้
โอ้เข้มดีนะครับเด้อ เบิ่งมันไทยครับผม
ครับจะเป็นพี่เอาละครับด้านนั้น ครับ ขอความร่วมมือพี่น้องเลยเด้อเพื่อนแบบนี้ผมเพื่อนแบบนี้เขาบอกว่ายับเขา
เก็บหันมัน นั่นแล้ว
ยับเขามารถครับ
เบอร์โทรศัพท์นี่พอ
ครับมันจะได้เงินนะนะเห็นเห็นใจพี่
จำได้ปะ
จำได้อยู่ครับ
น้อง ผู้ตามันจะมาแรง
เบอร์
ศูนย์แปดสี่
ว่าเนี่ยครับไป
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าแปด
ก็จะได้เห็นรถ
เจ็ดเก้าแปด
หกหกแปดห้า
แหงตัวมาจากเงินเกิดมันมาพระท่าน
หกหกแปดห้าครับผม
ครับผม
ครับปีเขามาจากเวียดนาม
หัวเอาอยู่ใส่ครับผม
ว่าอยู่
ครับก็เห็นใจเออ
หนองบัวลำพูขังโลตัสครับ
อ๋อครับผม
ครับ
ไปเลยครับมีหลาย
เพราะว่ารถเขาไม่ได้
มีให้เลือก
เอามาเอามาจากตัวนี่ครับนี่
เขาคล้องมาได้แล้วก็
หนึ่งสองสามสี่แม่นหมดครับ
เมื่อได้ประชาสัมพันธ์ในพี่น้องเอาไปคุณ
ตัวนี้จักบาทเนี่ย
ตัวนี้ว่าเก้าพันครับ
หลัง หายแล้วกันมาเนี่ย
เก้าพันตัวผู้ตัวแม่ครับเนี่ย
นะครับ
ตัวแม่ครับผม
ตัวแม่ราคาเก้าพันนะครับเด้อพี่น้อง
เออเพื่อนในเพื่อนว่าเขา
ครับผม
ครับผม
เด้อพี่น้องขอ
ครับ
เก้าพันบาทครับผม
ความร่วมมือพี่น้องเนี่ย
ครับผม
ครับเห็นใจผู้ชายเงินได้นะครับ
ยายอ้อยให้เท่าไหร่
เห็นใจพี่น้องทุกคนนั่นแหละนะครับ
นี่ครับผมเก้าพันครับผม เก้าพันครับเก้าพัน ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ
ยายอ้อยเจ้าคือผู้ดีผู้งามเจ้าคือใจเกิดใจดำ เจ้าใช้บ้านไหน
พอมันเล่นเข้าไปก็ได้ได้จอดลูกไว้เพียงครับ
ตัวหูแม่นบ่ครับนั่น
แม่นครับ
ทาง
ตัวนี้เธอเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ของอาหารโลกเจ้าเพียง
ตัวนี้เปิดไว้สาวหนึ่งครับผม
ไปจอดไว้หุ่นเพียง
เปิดไปสองหมื่นนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
เมื่อแม่บอกความครับเพราะได้แม่มันเนี่ยเขาความไม่พอ
ตัวตัวนี้มันเป็นลูกของซีไว้ศูนย์กับหกครับ
ครับ เออที่ว่าก็ได้จอด
ซี วายศูนย์เก้าหกครับผม
แต่แม่มันเป็นลูกแดงกาฬสินธุ์
ผมว่าจอดแค่นี้มันก็ห่างหลายต้องเพียงจอดก็ได้ระยะ
อ๋อแดงกาฬสินธุ์นะครับเนาะ
ครับผม
กันนะนะ
เปิดไปสองหมื่น
มันอะไร แม่นครับผม
ครับก็ได้หรอกเนาะพี่น้อง
ผู้ใดสนใจนะครับเด้อโทรสอบถามคุณพ่อได้
ต่อรองได้
จะได้เงินครับตัวนี้ก็เจ็ดโมงกว่าแล้ว
ครับผม นะครับผม
ครับ
ครับ
อันซุ้มนั่นแม่นเนี่ยควายกับแม่นเจ้
เพื่อจะได้
ไว้แม่นครับ
เที่ยวไง
ควายเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไว้เปิดไว้เก้าพันครับ
ครับเห็นใจเพิ่นแล้วครับเพิ่นตกใจเนาะ
เก้าพันบาท
ครับ
มาช่วยเฮาก็ดีแล้วล่ะ
ตัวเถิกเนาะเป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
เพื่อได้ช่วยได้ขาย
เพิ่นว่าลูกไข่มุกมันแม่นบ่บ่ผมก็เว้านำเพิ่น
นี่ครับ ตัวนี้เก้าพัน
แม่นครับผม
เก้าพัน
ต่อรองได้
ครับผม
ส่งได้ทั่วประเทศไทยครับ
นี่ครับผมควายดอนนะครับเด้อ
ได้ครับกันครับ
ปัตตานีไหม
ได้ได้ได้
เขาเขายังกลมๆมนๆอยู่
ปัตตานีนารายะลาธิวาสไปได้เบิด ออกไปสุราษฎร์เที่ยนึงเกียบกลับมาบ่ได้
นี่ครับผม
บักดอน ไม่ใช่ให้เท่าไหร่
เอาโอเคครับผมมันๆเด้อพ่อเด้อ
ครับขอบพระคุณหลายๆครับ
ครับผมครับผม
ฮะ
นี่ครับผมบรรยากาศเนาะ นี่ครับผู้ใดกะ บรรยากาศเด้อครับพี่น้องเด้อ ผู้ได้ขายก็ขายผู้บ่ได้ขายก็คือเก่าครับผม นี่นะครับบรรยากาศ เอาโอเคครับผมเดี๋ยวนัดหน้า เอาเห็นตัวงามนะครับไปอีกแล้วครับ นี่ครับผมมาเบิ่งควายงามนะครับควายดอนควายเผือกครับผม ได้จากปีแล้วนะครับเนี่ย
ปีสิบห้าสิบหกเดือนนี่แหละครับ
ปีสิบห้าสิบหกเดือน เป็นลูกผู้ใดก็
ลูกบิ๊กอุทัยครับ
ลูกบิ๊กอุทัยโอ้ยเบิ่งเลยครับผม เอา ไอ้หมูสวัสดีครับผม ครับ
ฮะ
ในห่างไงครับผม มาลอยเอ็ด ยโสไปเบิดครับผมเงินไหล
ไปเมื่อมุดเจ้าก็รวยย้อนยโสตัวหาเว่าเนาะ
เอา แต่กี้เดี๋ยวนี้
ไปในยโสมีแต่ประเดี๋ยวคุ้ยอยู่หั่น
นี่ครับผม
ยโสบ่มีหรอกยโส
เปิดเท่าไหร่ครับผม
เขามาขายเหรียญมัดกับปัญหัน
เปิดไลน์เป็นไง
เปิดไว้เสาเก้าหาร้อย
สาวเก้าห้าร้อยเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
ก็ขาย
หนึ่งเก้าห้า
เจ็ดแปดเก้าสาม
เจ็ดแปดเก้าสามครับผม
แม่เป็นลูกแก้วฟ้าครับสูงร้อยห้าสิบสองแม่มัน
แม่เป็นลูกแก้วฟ้า นี่ครับผมลูกบิ๊กอุทัยมีเอกสารบ่ครับนี่
บ่มีครับแต่ว่ารับประกันตรวจเลือดได้เออ
ครับผม รับประกัน ตรวจเลือดได้เลยครับนี่
ไปเจอสีม่วงมันยาก
ผมรับประกันตรวจเลือดเลยเนี่ยอันโมเมนลูกพี่กุไทยมาเอาเงินคืนผมบอกไว้คืนจักบาทเนี่ย
ตรวจเจอสีม่วงไป ฮะ ตรวจเนี่ยตรวจ
นี่ครับผม
ถ้าไปเจอสีม่วงเห็นไหมบ่
เจอใบกระท่อมบ่ นี่ครับผม
ปันกับปัน
โอเคครับมันๆเด้อครับเด้อ
มันซื้อไปทางอุดรนี่ละมันเป็นลูกเบิ่ม
ซื้อไปหนองคายน้ำเออ
เออเออ
ตัวนึงผมเอามาขายทิศก้อนเนี่ย
สาดีเด้อครับเด้อ
ลูกไงเลย
โอ้กระดูกบักย่างดีเลยเออ
ลูกมันมันธรรมดา ไม่ แม่
นี่ครับผมเอา ตัวนี้พ่อแล้วก็ขายบ่ได้ครับผม นี่นะครับเด้อครับท่านนัดหนาครับผมนัดนี้ก็เอาเท่านี้แหละครับผมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามบ่าวโจนี่นะครับเด้อ บ่รู้ครับถามนั่นเพิ่น มันมันนะครับเด้อ